ก็ท่านก็บอกว่าอย่างนี้นะฮะ ดูจากคะแนนเสียงแล้วทำให้เสียงเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ก็หากสสคนใดเห็นว่ามีงบประมาณที่สามารถนำไปพัฒนาพื้นที่จังหวัด ของแต่ละคนและเห็นว่ามีประโยชน์ต่อประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเห็นชอบ ซึ่งเป็นเรื่องของประชาชนของและบ้านเมืองมากกว่า ถามว่ามีกระแสข่าวว่าเสียงที่เกินมาเป็นการดิว สำเร็จของพรรคภูมิใจไทย
อืม
คุณอนุทิน หัวเราะแบบอารมณ์ดีนะ
<laughs>
<laughs> โอ้โหให้ราคาขนาดนั้นเลยหรือพรรคภูมิใจไทยพูดเสมอว่า เราสนับสนุนร่างพระ บัญญัติฉบับนี้
อืม
ถามว่าเป็นไปได้ตามที่เคยการันตีเอาไว้ว่าเสียง อภิปราย ไม่ไว้วางใจจะผ่านสภาอย่างฉลุยและรัฐบาลจะอยู่ครบเทอมใช่หรือไม่ คุณอนุทินบอกว่าคิดว่าอยู่ที่เนื้อหามากกว่าการที่พรบงบผ่าน นั้นได้รับความเห็นชอบด้วยเสียงที่ห่างกันถึง92เสียง
ค่ะ
นะก็ทำให้เห็นว่าเนื้อหาของญัตติดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจบข่าว
อืมเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ